ครับเรียนอาจารย์ประเสริฐสกุลเอี่ยมไพบูลย์ ประธานอนุกรรมการและคณะอนุกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจกรุงเทพมหานคร กองบังคับการตำรวจนครบาล 9 คุณวิจิตร รัตนสิริวิไลคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจกรุงเทพมหานคร ที่ปรึกษาผู้บังคับการตำรวจนครบาล 9 ประธานและคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจสถานีตำรวจ รองผู้บังคับการตำรวจนครบาล 9 ผู้กำกับและข้าราชการตำรวจที่รักทุกท่าน ผมรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสเป็นประธานมอบโล่และของที่ระลึกแก่ท่านทั้งหลายในวันนี้ ครับ ในวันนี้ก็เท่าที่เราจัดงานก็ทุกท่านก็ทราบอยู่แล้วนะครับว่าเป็นการ เป็นงานเกียรติยศให้กับผู้ที่เกษียณในปีนี้นะครับ ผมก็ต้องก่อนอื่นเนี่ยผมต้องขอขอบคุณ ทุกท่านนะครับที่ รับใช้ทำงานให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ขอบคุณ ภรรยาและครอบครัวที่เสียสละเป็นกำลังที่อยู่เบื้องหลังให้กับสามีของท่าน นะครับวันนี้ อีกไม่กี่วันนี้ เราจะคืนสำนักงานตำรวจแห่งชาติเราจะคืนสามีให้ท่านกลับไปแล้วจะได้มีเวลาไปอยู่ครอบครัวนะครับ ก็ เป็น สิ่งที่เกิดขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ถือว่าเป็นความยินดีนะครับที่ท่านเดินทางมาถึงจุดหมาย ในวันที่เราเริ่มรับราชการเนี่ยเรารู้อยู่แล้วนะครับว่าเราจะเกษียณเมื่อไหร่ ครับแต่ท่านเนี่ยได้เดินทางมาถึงจุดหมาย ส่วนพวกผมเนี่ย ยังต้องเดินทางต่อไป ยังต้องเผชิญกับมรสุมเผชิญกับสิ่งทั้งหลายยังไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นจะร้ายจะดีจะเจอคลื่นลมสงบเจอคลื่นลมที่ดี หรือไม่เรายังไม่รู้แต่ท่านรู้แล้วนะครับก็ ขอให้ทุกท่าน ต้องไปแสดงความยินดีนะครับแล้วก็คงต้องเตรียมการที่จะวางแผนในการดำเนินชีวิตในวันข้างหน้าเข้าโครงการปรับเปลี่ยนกำลังพลรุ่นที่ 25 จำนวน 6 นาย ในวันที่ 1 ตุลาคม 2567 จากคำรายงานของผู้กำกับการฝ่ายอำนวยการกองบังคับการตำรวจนครบาล 9 ให้ทราบถึงวัตถุประสงค์และความเป็นมาการจัดพิธีเกษียณอายุราชการในครั้งนี้ นอกจากจะแสดงเป็นการแสดงความขอบคุณแก่ผู้เกษียณอายุราชการแล้วยังเป็นวันที่กองบังคับการตำรวจนครบาล 9 ปรารถนา จะให้เป็นวัน แห่งการประกาศคุณงามความดีที่ทุกท่านได้ปฏิบัติราชการมาด้วยความซื่อสัตย์ สุจริตอดทน อุทิศตนและเสียสละเป็นระยะเวลาอันยาวนาน ท่านทั้งหลายได้ผ่านพ้นอุปสรรคและปัญหาต่างๆมามากมาย ในช่วงเวลาของการรับราชการ แต่ท่านก็สามารถผ่านปัญหาอุปสรรคต่างๆมาด้วยความทุ่มเททั้งกาย ทั้งกำลังกายกำลังใจทั้งความคิดในการแก้ปัญหาเหล่านั้นจนทำให้การปฏิบัติหน้าที่ราชการของท่าน บรรลุ ความสำเร็จด้วยดีเสมอมา นำมาซึ่งความสำเร็จอันก่อให้เกิดคุณประโยชน์โดยส่วนรวมแก่กองบังคับการตำรวจนครบาล 9 สำนักงานตำรวจแห่งชาติสังคมประชาชนและประเทศชาติ ในปีนี้ นับเป็นปีที่มีข้าราชการตำรวจที่จะพ้นจากราชการในวันที่ 1 ตุลาคม 2567 จำนวน 38 ราย ซึ่งแน่นอนว่าการพ้นจากตำแหน่งหน้าที่ของแต่ละท่านย่อมมีผลกระทบต่อการดำเนินงานของหน่วยงาน ในกองบังคับการตำรวจนครบาล 9 เป็นอย่างยิ่ง แต่อย่างไรก็ตามกองบังคับการตำรวจนครบาล 9 คาดหวังว่า ท่านที่พ้นจากหน้าที่ราชการทุกท่านจะได้มีโอกาสถ่ายทอดความรู้วิธีการทำงานและสิ่งดีงามในการครองตน ครองคนครองงานให้แก่ผู้ที่อยู่เบื้องหลังได้เรียนรู้และยึดถือเป็นแบบอย่างในการทำงาน ดังที่ท่านได้ใช้ เป็นหลักปฏิบัติและประสบความสำเร็จในชีวิตการทำงานตลอดมา ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านที่พ้นจากการดำรงตำแหน่งราชการตำรวจในวันนี้ จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับสิ่งที่ท่านตั้งใจทำมาเป็นเวลานาน และสิ่งที่ท่านรัก หลายท่านในที่นี้ยังมีโอกาสช่วยงาน ในหน่วยงานของท่านช่วยเหลือสังคมและประเทศชาติในโอกาสต่อไป โอกาสนี้ผมขอขอบคุณทุกท่านที่จะเกษียณราชการในวันที่ 1 ตุลา และพ้นจากราชการไป นะครับขอให้ท่านทราบว่าหลังจากที่ท่านพ้นไปแล้วท่านก็คือครอบครัวตำรวจท่านยังเป็นครอบครัวตำรวจ ท่าน มีความรักและผูกพันกับราชการตำรวจท่านจึงเดินทางมาถึงวันนี้ ผมขอขอบคุณครอบครัวทุกท่านนะครับที่อยู่เบื้องหลัง ความสำเร็จจนประคองชีวิตราชการรับการรับราชการของสามีท่าน จนมาถึงวันที่เกษียณนะครับ ต้องขอในโอกาสนี้ ผมขอขอบคุณผู้เข้าร่วมโครงการปรับเปลี่ยนกำลังพลทุกท่านที่ได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจและความคิดให้กองบังคับการตำรวจนครบาล 9 มาด้วยดีเสมอ ท้ายนี้ ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านเคารพนับถือโปรด อภิบาลบันดาลพรให้ทุกท่านประสบความสำเร็จความสุขความเจริญและที่สำคัญมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงเพื่อปฏิบัติภารกิจหน้าที่ให้เกิดประโยชน์แก่สังคมและประเทศชาติตลอดไปครับ
ผู้บังคับการตำรวจนครบาล 9เป็นอย่างยิ่งนะคะก็ในลำดับ
ที่ปรึกษาผู้บังคับการตำรวจนครบาล 9 ประธานและคณะกรรมการตรวจสอบติดตาม การบริหารงานตำรวจสถานีตำรวจนครบาล รองผู้บังคับการ ผู้กำกับการข้าราชการตำรวจ ที่รักทุกท่าน ผมมีความรู้สึกยินดีครับที่ ได้รับเกียรติให้มาเป็น ตัวแทน สำหรับผู้ที่จะเกษียณอายุราชการสำหรับปีนี้นะครับ ในนามของผู้ที่ เกษียณนะครับว่า คำเกษียณเนี่ยมัน
กับผู้เกษียณอายุราชการนะคะถือเป็นเกียรติอย่างสูงสุด ในพิธีลอดซุ้มกระบี่ ท่านและครอบครัวคู่สมรสนะคะ จะได้เดินลอดซุ้มกระบี่ และ รับดอกไม้ จากท่านผู้บังคับบัญชา ที่ร่วมกันแสดงมุทิตาจิต แก่ ผู้เกษียณอายุราชการทุกท่าน
ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
38 ท่าน ที่เสียสละ เวลาราชการ มา ปฏิบัติงานอย่างเต็มภาคภูมิ
ครับสวัสดีครับผมแสดงความยินดีด้วยนะครับ
นี่ เดี๋ยวต่อไปเห็นว่าไอ้เบิร์มกับโม่ไม่ต้องรับไปนะ โอเคพี่โอเค ยินดีด้วยครับ ส่งเพื่อนก่อน โชคดีครับ ดีครับ โชคดีครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ยินดีด้วยนะครับ โอ้ ลองครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาบังเลยครับ
ขอบคุณครับ หลายดอกแล้ว
ดีใจ
ขอบคุณครับ
ยินดีครับ
ขอบคุณครับ
ไปเดี๋ยวเข้าสมราช โอเค ยินดีด้วยยินดีด้วย
ขอบคุณมาก โอ้ เอาดอกไม้คืนไป
ยืดพูดยืดพูด
อยู่ตรงโน้นนะติด
ครับ
ผม ยินดีด้วยยินดีด้วยยินดีด้วยถ่ายรูป FC
นี่พี่เนี่ย นะครับ เมทุกเว้ย
ขอบคุณครับขอบคุณครับครับ ไม่เจอแล้วนะ
จะรีบไปไหนเราจะยอมรับดอกไม้อย่างน้องก่อน
ครับครับผม ครับ
เพื่อนครับ
ครับโอ้ยเพื่อน ครับ
ได้
ครับ พี่
ยอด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  ยอด เอาดอกไม้มาเติม
ดอกไม้ดอกไม้
ดีครับพี่ ตรงนี้นะครับ
ครับ
เอาดอกไม้มาเติม
ฝั่งเขาตลอดบ้างเราฝั่งพวกเขาตลอดบ้างพี่อา
ธรรมดาพี่ โชคดีครับโชคดีครับโชคดีนะครับ
พี่ ครับ อ้าว โอ้ ยินดีด้วยลูกไม่มาเหรอ
ก็ไม่คิดแล้ว คิดแล้วแบบนี้ว่าจะย้ายไป
เดี๋ยวกลับนะก็มีงานเลี้ยง ผู้เหลาดิผู้เหลา
ครับ
ยินดีด้วยพี่ ยินดีด้วย
ก็เรียกได้ว่านะคะชมท่านสุดท้ายนะคะสำหรับลอดซุ้มกระบี่และไปรับดอกไม้ นะคะจากคณะผู้บังคับบัญชาได้ร่วมกันแสดงมุทิตาจิตแก่ผู้เกษียณอายุราชการ ในวันนี้นะคะก็ถือว่าบรรยากาศของความประทับใจและบรรยากาศของความอบอุ่นนะคะ ของ กองบังคับการตำรวจนครบาล 9 นะคะที่ได้จัดให้เป็นพิเศษสำหรับผู้เกษียณอายุราชการ หลังจากเสร็จสิ้นพิธีเรียบร้อยแล้วนะคะท่านผู้เกษียณอายุราชการก็อย่าลืมนะคะมารับสิ่งของ นะคะ กล่องอเนกประสงค์พัดลมนะคะ